นักปั้นมือทอง ตลกสี่แผ่นดิน เคยแสดงถวายในหลวงถึง4รัชกาล ในหนังในละครไทย หรือแม้แต่หมอลำลิเก สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเป็นน้ำจิ้มที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ตลก ในหนังไทยตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน มีตลกมากหน้าหลายตาด้วยกัน ที่มาสร้างสีสันและเสียงหัวเราะ สร้างความบันเทิงให้คนดูมาอย่างยาวนาน หนึ่งในตลกหนังไทยที่เพียงเห็นหน้าก็หัวเราะ ได้ยินชื่อก็ขำ แถมยังเป็นนักปั้นมือทอง เป็นผู้สร้างผู้ชักนำชายหนุ่มหญิงสาว ให้เข้ามาเป็นพระเอกนางเอก ประดับวงการมากมาย และตลกท่านนี้มีโอกาสได้แสดงถวายหน้าพระที่นั่ง เบื้องพระพักตร์ในหลวงทั้ง4รัชกาล คือรัชกาลที่ 6 7 8 และ 9 มาแล้ว จึงได้รับขนานนามจากคนในวงการบันเทิงว่า ตลกสี่แผ่นดิน สุคนธ์คิ้วเหลี่ยม เอกลักษณ์ของสุคนธ์คิ้วเหลี่ยมก็คือ การหัวเราะคิกๆมักแสดงเข้าคู่กับหม่อมชั้นพวงวัน ไม่ก็จำรูนหนวดจิ๋ม สุคนธ์คิ้วเหลี่ยมกับจำรูนหนวดจิ๋มนี้ทำให้หลายคนจำสับสน เพราะมีบุคลิกหน้าตาคล้ายกันเหลือเกิน ตลกร่วมยุคกับสุคนธ์ก็มี หม่อมชั้นพวงวัน จำรูนหนวดจิ๋ม ชื้นแฉะ สีเทา ชูศรีมีสมมน ล้อต๊อก สมพงษ์พงมิตร ก๊กเฮง ดาวน้อยดวงใหญ่ โป๋เป่าปี ในยุคหนังมิตรเพชรา หรือหนัง 16 มิลลิเมตร หลายคนยังพอจำตลกท่านนี้ได้ สุคนธ์คิ้วเหลี่ยม มักนุ่งกางเกงขาก๊วย ใส่เสื้อกุยเฮง คาดผ้าขาวม้า ตัวผอมๆสูงๆ รับบทผู้ช่วยพระเอกนางเอก เป็นตลกแบบธรรมชาติ ไม่หยาบคาย ทำให้เราดูหนังได้ครื้นเครง ตั้งแต่หัวม้วน ยันถึงจบม้วนเลยทีเดียว สุคนธ์คิ้วเหลี่ยม เป็นดาวตลกชื่อดังของหนังไทยในอดีต มีชื่อนามสกุลจริงว่า สุคนธ์แก้วอำไพ เกิดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2453 เกิดก่อนล้อต๊อก 4 ปี สุคนธ์เกิดที่บ้านย่านเขตบริเวณประตูผี กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของคุณพ่อมากกับคุณแม่บูแก้วอำไพ พ่อแม่มีอาชีพค้าขาย สุคนธ์มีพี่น้อง 4 คน เป็นชาย 2 หญิง 2 เขาเริ่มเรียนที่โรงเรียนเทพศิรินทร์จนจบมัธยมศึกษาปีที่ 5 ก็มีเหตุให้ต้องออกจากโรงเรียน ช่วงอายุ 13 ปี ได้แสดงละครของโรงเรียน ผลงานการแสดงได้รับการชื่นชมจากครูและเพื่อนๆเป็นอย่างมาก ตรงนี้นี่เองที่ทำให้สุคนธ์ตัดสินใจเข้าสู่วงการการแสดง หลังออกจากโรงเรียน เขาไปสมัครเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่2 ปี ด้วยการเป็นทหารรักษาวัง พอปลดประจำการ เพื่อนได้มาชวนไปอยู่กับคณะละครเร่ เพราะเขาฉายแววนักแสดง ตั้งแต่เรียนอยู่ที่โรงเรียน ได้แสดงละครย่อยในงานของโรงเรียน ประสบความสำเร็จได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมมากมาย และยังเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนอีกด้วย ต่อมาครูสะอาดซึ่งเป็นนักแสดงได้ชวนสุคนไปเล่นละครเวทีครั้งแรกที่โรงหนังแคปิตอลจากนั้นเขาก็ยึดอาชีพนักแสดงอย่างจริงจังโดยแสดงละครเร่อยู่กับคณะแม่ทองอยู่คณะปราโมทของแม่เสงี่ยมกลิ่นหอมตระเวนไปแสดงตามจังหวัดต่างๆพอแสดงอยู่ได้พักหนึ่งก็ย้ายมาเล่นอยู่กับคณะเทพศิลป์ที่นี่เองที่สุคนได้เจอกับเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงชื่อดังอีกหลายคนอย่างเช่นอบบุญติดจิ๋วดอกจอกจอกดอกจันชูเตี้ยทองถมปากลำโพงทองแถมเขียวแสงใส ผลขาตะเกียบล้อต๊อกจันตรีสาริกบุตรชูศรีมีสมมนเป็นต้น ภายหลังเขาได้มาฝากตัวเป็นศิษย์ของครูทิศเขียวหรือศิลป์ศรีบุญเรือง บรมครูของวงการละครและนักพากย์หนังท่านนี้เป็นบิดาของพร้อมศิลป์ศรีบุญเรืองหรือพันคำผู้กำกับและผู้สร้างหนังชื่อดังในยุคต่อมา สุคนเล่นละครเวทีจนโด่งดังจากบทตัวตลกติดตามพระเอกหรือนางเอกในละครหรือหนังในยุคก่อนจะต้องมีตัวตลกอยู่เคียงข้างพระเอกหรือนางเอกเรียกว่าตัวตามพระหรือตัวตามนาง เมื่อออกจากคณะทิศเขียวแล้วก็มาตั้งคณะจำอวดเป็นของตัวเอง ชื่อคณะสุคนคิ้วเหลี่ยมช่วงนี้เองที่สุคนใช้นามสกุลใหม่ว่าคิ้วเหลี่ยมเป็นนามในการแสดงและไว้หนวดแบบตลกชื่อก้องโลกชาลีแชปลินมาใช้เป็นเอกลักษณ์ประจำตัว ตลกยุคนั้นนิยมเอารูปร่างหรือเอกลักษณ์ประจำตัวมาใช้เป็นนามในการแสดงเช่นจำรูนหนวดจิ๋มผลขาตะเกียบ ปี 2475 สุคนได้เล่นหนังเรื่องแรกรับบทเป็นพระเอกในเรื่องเท้ากกขนากปี 2479 พรานบุญบรมครูของวงการเพลงและละคร ได้นำสุคนไปเป็นพระเอกในหนังเรื่องดงตาลจากนั้นเขาก็มีงานหนังงานละครเวทีและงานพากย์หนังเรื่อยมาจนโด่งดังสุดขีดในยุคหนัง 16 มิลลิเมตรหรือยุคมิตรเพชราสุคนมีงานแสดงไม่ต่ำกว่า 200 เรื่องเช่นเรื่องอกสามศอกเพชรตาแมวมนรักลูกทุ่งระฆังผีมดตะนอยหมอกสวาทซึ่งมิตรชัยบัญชาพระเอกตลอดกาลได้ให้ความเคารพยกย่องนับถือสุคนคิ้วเหลี่ยมเหมือนพ่อคนหนึ่งของเขาเลยทีเดียว สุคนคิ้วเหลี่ยมอยู่วงการบันเทิงมานานกว่า 60 ปีได้สร้างนักแสดงประดับวงการไว้มากมายอาทิสุรสิทธิ์สัตยวงศ์ฉลองสิมเสถียรสมควรกระจ่างศาสตร์สุพรรณบุรณพิมพ์เสน่ห์กมรชุนยอดชายเมฆสุวรรณและอื่นๆอีกหลายคนด้านครอบครัวสุคนพบรักกับครูสาวประยงอมรนาถขณะไปเล่นละครเร่ที่สงขลาเมื่อประมาณปี 2490 ครองรักกันยาวนาน มีทายาทด้วยกันถึง10 คน แม่ประยงท่านนี้ต่อมาได้เข้ามาเล่นหนัง ซึ่งส่วนมากรับบทเป็นคนใช้ประจำหนังไทยหลายเรื่อง มีรูปร่างอ้วนท้วน หน้าตาละมุนละไมดูใจดี แม่ประยงคู่ชีวิตของสุคนธ์คิ้วเหลี่ยม ได้เสียชีวิตลงเมื่อปี 2526 สุคนจึงตัดสินใจหันหลังให้กับทางโลก เข้าสู่สมณเพศ บวชเป็นพระจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวัน เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ได้รับฉายาว่าพระภิกษุสุคนมหาปุญโญ อดีตดาวตลกชื่อดังท่านนี้ ตั้งใจจะบวชไปจนสิ้นอายุไข 12 ตุลาคม 2534 พระสุคนหลังจากหกล้มในห้องน้ำก็ได้ถึงแก่มรณภาพในเวลาต่อมา สิริอายุ 81 ปี ได้รับพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2535 เวลา 17 นาฬิกา ณ วัดน้อยนพคุณ โดยมีพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการทรงเป็นประธาน นอกจากบวชเป็นพระแล้ว ท่านยังมีตำแหน่งในกองทัพเรืออีกด้วย ยศสุดท้ายของท่านก็คือ พันจ่าเอก เพราะนอกจากงานแสดงแล้ว สุคนธ์คิ้วเหลี่ยมยังรับราชการทหารอีกด้วย สุคนธ์คิ้วเหลี่ยมถือเป็นตลกที่มีบุญมาก มีโอกาสได้แสดงถวายหน้าพระที่นั่งเบื้องพระพักตร์ในหลวงถึง4รัชกาล คือรัชกาลที่ 6 7 8 และรัชกาลที่ 9 จึงได้รับการขนานนามจากคนในวงการบันเทิงว่า ตลกสี่แผ่นดิน 69 Stories ขอกราบคารวตาลัยต่อการจากไปของดาวตลกสี่แผ่นดินมาณที่นี้ด้วยครับ